นิ้ง กุลสตรีระบายความในใจ ชีวิตอยู่ได้เพราะยา ใบหน้ายิ้มมีแต่น้ำตา ภายใต้รอยยิ้มอยากร้องไห้ นี่เป็นหนึ่งความในใจของอดีตนักแสดงสาว นิ้ง กุลสตรี ศิริพงศ์ปรีดา ที่ล่าสุดออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวการป่วยของตัวเอง ผ่านทางอินสตาแกรม โดยสื่อให้ทุกคนรู้ว่าภายใต้ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มสดใสร่าเริง มันซ่อนอะไรอยู่บ้าง โดยนิ้งได้โพสต์รูปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมแคปชั่นพรั่งพรูระบายความในใจ แค่อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าไม่ต้องการให้กดไลค์หรือคอมเมนต์ใดๆ ทุกครั้งที่พบเจอใคร ทุกคนจะพูดเหมือนกันว่า พี่ดูสดใส ไม่เหมือนคนไม่สบาย แต่พี่จะยิ้มร่าเริงและบอกทุกคน ทุกครั้งว่าเพราะใจสู้ แต่ภายใต้รอยยิ้มและคำพูด พี่ก็อยากร้องไห้ออกมาดังๆ แสดงความอ่อนแอที่อยู่ลึกๆออกมาใจจริง พี่อยากจะบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริง พี่ให้เคมีบำบัดไม่ครบ 8 คอร์ส ได้แค่ 4 คอร์ส พี่ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายไขกระดูก เพราะร่างกายรับไม่ไหว พี่ผ่านอะไรมาเยอะ ทั้งที่ได้แชร์ออกไปหรือไม่ได้แชร์ไป พี่ต้องทานยาเคมีบำบัดวันละ 5 เม็ดทุกวันตลอดชีวิต และทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้เพราะยา กลิ่นของยาเคมีบางทีก็ทำให้อยากอาเจียน รู้สึกตื่นเต้นและกลัวทุกครั้งเวลาตรวจเลือด ว่ายายังคุมโรคที่เป็นอยู่หรือไม่ แต่โชคดีที่ค่าเลือดยังดี รวมถึงความกลัวและตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำไดเลต พี่ต้องทานยารักษาโรคซึมเศร้าคืนละ 7 เม็ดทุกคืน รวมถึงพบจิตแพทย์และนักจิตบำบัด แต่ช่วงหลังเบี้ยวไม่ไป ที่สำคัญพี่ไม่ได้ทำงานที่รักอีกต่อไป ที่อ้วนขึ้นเพราะทานแป้งและชีสมากกว่าโปรตีน ทุกอย่างคือการหลอกลวงสายตาทุกคน แค่อยากระบายเก็บเป็นความทรงจำ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆ แห่เข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม